สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่นุ้ยก็ได้มาทำเป็นดวง random อีกเช่นเคยนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะเนาะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ เพราะเป็นพลังงานโดยรวมไม่ใช่ดูดวงส่วนตัวนะคะเนาะพี่นุ้ยได้มาทำในหัวข้อนะคะ ปีใหม่นี้คุณจะได้รับการ support จากใครบ้างเนาะเป็นแบบคนรักก็ได้ เป็นเพื่อนก็ได้ เป็นเจ้านาย เป็นคนรู้จักอะไรก็ได้เนาะ จะมีคนเข้ามา support คุณไหมปีใหม่นี้ เดี๋ยวเราไปถามพี่ไพ่กันเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเนาะขอดูพลังงานของคนที่จะเข้ามา support คุณกันก่อนเลยนะ อุ้ย ได้ Four of Pentacles สี่เหรียญเอ้ยสี่เหรียญ เป็นคนลักษณะที่ต้องบอกเลยว่า คนคนนี้ที่จะเข้ามา support คุณน่ะ เขามีพลังงานของคนที่หาเงินเก่ง แล้วก็เป็นคนที่เก็บเงินเก่ง เป็นคนที่มัธยัสถ์ในการใช้เงินมาก ๆ คนคนนี้รู้คุณค่าของการเงิน แล้วก็เป็นคนที่อาจจะดูแบบไม่ค่อยใช้เงินเท่าไหร่อะนะคะ เป็นคนที่รู้คุณค่าของการเงินนั่นแหละ แต่ก็เก่งใน business เรื่องการเงินการทอง คนคนนี้เป็นคนที่พิถีพิถันในการเงิน แล้วก็เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบในเรื่องการเงินมากๆ แต่ก็เป็นคนที่เก่งในเรื่องการเงิน เป็นคนที่คิดคำนวณการเงินตลอดเลยนะคะเนาะ นี่เป็นลักษณะของคนที่จะเข้ามา support คุณนะ อุ๊ย ใบนี้แหงนหน้าขึ้นมาเลย ได้ The Hangman อุ๊ย The Hangman ขึ้นมาทุกคน พลังงานของคนแก่ พลังงานของพ่อม่ายแม่ม่าย พลังงานของคนที่อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบในชีวิตอะ เป็นคนที่ลำบาก หรืออีกอย่างหนึ่งจะเรียกว่าเป็นคนที่อารมณ์ร้อน เป็นคนที่ออกแนวดุๆอะ เออ เนาะ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ หรือเป็นคนที่เขาเหนื่อยยากลำบากกายกว่าจะได้เงินมา แล้วก็กลายเป็นคนที่มัธยัสถ์เก็บออมอะไรประมาณเนี้ย เป็นพลังงานของ The Hangman เป็นคนทุกข์ เป็นคนที่มีอายุเยอะกว่าเราก็ได้ หรือเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้เนาะนะคะ แล้วก็ขออีกหนึ่งใบจ้า โอ้ย ได้ Ace of Wands ได้ Ace A of Wands เข้ามาเนาะ ก็แสดงว่าคนคนนี้เป็นคนที่ชอบเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ เป็นคนที่เก่งในเรื่องการงาน เออ เก่งในเรื่องการงานอะไรทุกสิ่งอย่างอะ คนคนนี้เป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความฉลาดในเรื่องการงานเนาะ คนนี้นะที่จะเข้ามา support คุณนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูกันเลยเนาะ จะยังไงต่อไป อุ๊ย ได้ Five of Swords ขึ้นมาแสดงว่าคนคนนี้จะต้องเป็นคนที่มีทิฐิอีโก้ เป็นคนอารมณ์ร้อน เป็นคนที่อาจจะออกแนวศักดิ์ศรีสูงอะ เออ ไม่ค่อยยอมใครอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อฟังใครเนาะนะคะ คนที่จะเข้ามา support คุณน่ะ เอ๊ะ ทำไมเป็นพลังงานแบบนี้นะ นะคะ แสดงว่าคุณต้องมีอะไรดีเขาถึงมา support คุณน่ะ เนี่ยเห็นไหม ได้ The Hierophant ขึ้นมา แสดงว่า คนคนนี้มีดวงตาที่เห็นตามเป็นมีดวงตาที่เห็นธรรมเขาอาจจะเป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านหน้างาน ผ่านความเลวร้ายในชีวิต ชีวิตไม่สมบูรณ์แบบหรืออะไรประมาณนี้ต้องด้วยลำแข้งลำขาตัวเอง ต้องเจอกับเรื่องทุกข์ๆ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่เขามีจิตใจที่เมตตานะอยู่ข้างในนะคะ เพราะเขาได้ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านชีวิตที่เจ็บปวดมาแล้วเนาะ สร้างแล้วก็ทำด้วยตัวเอง แล้วก็รู้คุณค่าของการเงิน เขาเป็นคนที่ลำบากมาอะไรมาก็ได้นะ The Hierophant ขึ้นมาก็แสดงว่าเขามีจิตใจที่เมตตาเนาะนะคะ แล้วก็เป็นดวงตาที่เห็นธรรมแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ คนที่จะเข้ามา support คุณน่ะนะคะอุ๊ยได้ King of Pentacles ขึ้นมาแสดงว่าคนคนนี้ นะคะ คนคนนี้เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะ เป็นลักษณะของคนใจใหญ่ใจถึงเหมือนกัน เวลาที่เขาจะทุ่มเทอะไรให้กับคุณเนี่ย คุณจะต้องมีอะไรดีแน่เลย พี่หมอถึงบอกไง เพราะพลังงานของเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแกะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเป็นคนที่ออกแนวหนืดๆนิดนึงอะไรประมาณนี้ เพราะเป็นสี่เหรียญ เป็นคนที่ทั้งเหยียบทั้งกอดทั้งเทิดทูนเหรียญ เป็นคนที่มัธยัสถ์ในการใช้เงิน ไม่จำเป็นคนคนนี้จะไม่ใช้เงินเลย แสดงว่าคนคนนี้เขาต้องถูกใจอะไรคุณแน่เลย เขาถึงยอมทุ่มยอมลงทุน ยอม support ยอมเปย์ให้กับคุณน่ะเพราะเป็น Knight ถือเหรียญน่ะนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ โอ้โห Knight of Wands เป็นคนที่หวงในหน้าที่การงาน เป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่หวงคุณมากๆก็ได้นะคะเนาะในตีประเด็นของความหมายนะ เป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วก็เป็นคนขี้หึงได้นะคะเนาะในลักษณะนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาเจอคลิปพี่หมอนะคะ คนที่มีพลังงานที่จะ support คุณจะเป็นพลังงานแบบนี้นะคะเป็นคนที่ขี้หึงขี้ระแวง เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นคนที่มีอายุเยอะกว่าเราก็ได้นะคะเนาะแสดงว่าคุณต้องมีอะไรดีเขาถึงยอมเปย์คุณ เขาถึงยอมใจใหญ่ใจถึงยอมทุ่มให้กับคุณทั้งที่ว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่หนืดนะ พี่หมอดูถึงพลังงานของคนที่มัธยัสถ์ในการใช้เงินมากๆแสดงว่าคุณต้องมีอะไรดีขี้หึงขี้หวงด้วยนะจ๊ะอุ๊ยเป็นคนรัก Two of Cups Two of Cups ขึ้นมาแสดงว่าคนคนนี้เขารักคุณน่ะเขาชอบคุณอาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้นะ อาจจะเป็นคนที่เป็น ดวงใจของคุณขวัญใจของคุณคนอยู่ในใจของคุณอาจจะเป็นคนรักคุณก็ได้ อาจจะเป็นแฟนคุณก็ได้ เป็นคนที่ไหนก็ได้ อาจจะเจอคนรักก็ได้ หรือช่วงปีใหม่เนี้ยคนที่โสดเดี๋ยวอาจจะเจอคู่ แต่คู่ในลักษณะที่พี่หมอพูดมานะ แต่เขาจะยอมทุ่มเทให้กับคุณนะ แสดงว่าเขาต้องชอบคุณมากรักคุณมากเขาถึงยอมทุ่มให้กับคุณน่ะเพราะตัวเขาเองเป็นคนที่มัธยัสถ์การเงินมากๆแสดงว่าคุณต้องมีอะไรดีก็ถึงบอกไงเขาชอบคุณน่ะคุณจะได้เจอรักคนโสดนะในช่วงปีใหม่คนโสดนะในช่วงปีใหม่จะได้พบรักจะได้เจอคนรู้ใจจะเจอคน ที่เข้ามารักมาชอบมีคู่ได้ในจะเจอคนรักได้ในช่วงปีใหม่แต่ถ้าคนที่มีคู่แล้วก็คู่คุณนั่นแหละจะ support คุณหรือคนที่คบกันอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือคบกันอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่แสดงว่าคุณกำลังจะได้รับการ support นะจากคนคนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยเรามาดูกันต่อเลยนะคะเนาะ The Fool รักต่างวัยก็ได้ เขาหรือคุณจะมีอายุเยอะกว่ากันก็ได้ ไม่ว่าคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงนะ เมื่ออยู่ใกล้คุณ คนคนนี้จะ support คุณจะทุ่มเทนะคะ แล้วคุณก็จะได้เริ่มต้นหรือรู้จักกับคนใหม่ๆ นะคะ ขอหนึ่งใบสุดท้าย มีการพัฒนาความสัมพันธ์กันด้วยนะ มีการพัฒนาความสัมพันธ์กันด้วยนะคะ อาจจะเจอกันในสถานที่ ท่องเที่ยว หรืออาจจะเจอกัน แบบในการเป็นเพื่อนก่อนก็ได้ หรืออะไรก็ได้นะคะเนาะ แล้วคุณจะได้รับการ support จากผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้นะคะเนาะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบสุดท้ายเลยนะ พี่หมอขออีกหนึ่งใบสุดท้าย อุ๊ย อะไร The Star คุณกำลังมีเสน่ห์และมีการโดดเด่นในช่วงปีใหม่ ไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือไม่มีคู่ก็แล้วแต่ คนไม่มีคู่กำลังจะได้พบเจอคู่ กำลังจะเจอรัก หรือคนที่ มีคู่แล้วความรักของคุณก็จะหวือหวาขึ้นมาอีก จะมีการที่แบบว่ามีเสน่ห์มีออร่าดึงดูดใจคนรักนะคะเนาะ คนที่อยู่ด้วยก็จะ support คุณนะคะ หรือใครที่กำลังแบบว่า เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาติดในช่วงนี้นะ เป็นคนที่รักเลิกรักล้มอะไรประมาณนี้เข้ามาติดคุณ ก็มีเกณฑ์ที่จะ support คุณได้เหมือนกันนะคะเนาะ ยังไงแล้วนะคะ ปีใหม่นี้มีคน support คุณแน่นอนนะคะ ให้คุณรับพลังงานที่ดีไว้เลยนะคะ แล้วคุณจะเจอกับสิ่งที่พี่หมอพูดมานะคะเนาะ อ่ะ ยังไงแล้วนะ คลิปนี้พี่หมอได้จบไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ